สวัสดีค่ะผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลารายการข่าวอันดามันค่ะซึ่งออกอากาศสดตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะคะจากห้องส่งสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ตบนเขารังค่ะนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถรับชมผ่านทางออนไลน์ได้นะคะโดยใช้เบราว์เซอร์ Internet Explorer ได้ที่ เว็บทีวี ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช ไลฟ์ทีวี พี เค ที ค่ะสามารถรับชมได้ทุกรายการของช่อง สิบเอ็ด ภูเก็ตนะคะวันนี้มาติดตามข่าวกับดิฉันกนกปัท หงสกุลธนาโชติค่ะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะไปกันที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งได้จัดพิธีวางพวงมาลาท้าวเทพกระษัตรีท้าวศรีสุนทรเนื่องในงานวัฒนธรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรในปีนี้เพื่อรำลึกถึงวีรกรรมที่กล้าหาญของบรรพบุรุษบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางค่ะ นายไมตรีอินทุสุตผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานวางพวงมาลาท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและพิธีสดุดีวีรกรรมอันกล้าหาญของท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรและชาวเมืองถลางในอดีตบริเวณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรสี่แยกท่าเรืออำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตโดยมีหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้นะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยใช้ชื่อกิจกรรมว่างานวัฒนธรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงวีรกรรมที่กล้าหาญของท่านผู้หญิงจันและคุณมุกน้องสาวและชาวเมืองถลางในอดีตในการต่อสู้และขับไล่ข้าศึกให้ถอยทัพกลับไปจากเมืองถลางเมื่อครั้งสงครามไทยพม่าหรือที่รู้จักกันในสงครามเก้าทัพเป็นผลสำเร็จ กระทั่งความทราบถึงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและทรงมีพระบรมราชโองการให้ท่านผู้หญิงจันเป็นท้าวเทพกษัตรีและคุณมุกเป็นท้าวศรีสุนทร งานวัฒนธรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรจัดขึ้นระหว่างวันที่ สองถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยก่อนหน้านี้มีกิจกรรมอุปสมบทหมู่การจัดกิจกรรมท่องเที่ยวแหล่งประวัติศาสตร์ถลางการแข่งขันวิ่งมินิมาราธอนบนเส้นทางประวัติศาสตร์การแข่งขันจักรยานคันทรีครอสพิธีบวงสรวงปู่ย่าตายายบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางการแข่งขันชกมวยพิธีวางพวงมาลาและพิธีสดุดีวีรกรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทรการจำหน่ายอาหารพื้นเมืองและสินค้าโอท็อปรวมทั้งการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์เมืองถลางบริเวณพื้นที่อนุสรณ์สถานเมืองถลาง จังหวัดภูเก็ตค่ะจัดประชุมคณะทำงานประมวลผลและวิเคราะห์ข้อมูลเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด การประชุมดังกล่าวนะคะเป็นการติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการในด้านการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตลอดจนการเบิกจ่ายอย่างไรก็ดีค่ะสถานการณ์ยาเสพติดที่มีการแพร่ระบาดมากที่สุดได้แก่ยาไอซ์รองลงมาเป็นพืชกระท่อมและกัญชาแห้งตามลำดับซึ่งจะเห็นได้ว่ายาไอซ์นั้นมีสถิติการจับกลุ่มและการแพร่ระบาดมาเป็นอันดับหนึ่งนะคะส่วนรองลงมานั้นเป็นพืชกระท่อมซึ่งแตกต่างจากปีที่ผ่านมาที่ยาบ้านั้นจะมาเป็นลำดับที่สองเนื่องจากกลุ่มวัยรุ่นนิยมหันมาเสพน้ำต้มกระท่อมกันมากขึ้น ในส่วนของการลักลอบนำเข้ายาเสพติดส่วนใหญ่นะคะจะขนส่งมาจากทางบกส่วนทางน้ำค่ะก็มีบ้างส่วนใหญ่จะส่งมาจากจังหวัดพังงามาขึ้นที่บริเวณท่าเรืออ่าวปอตำบลปากคลอกหรือบริเวณท่าเรือท่านุ่นเป็นการหลบเลี่ยงด่านตรวจของภูเก็ตส่วนการบำบัดรักษาก็มีผู้สมัครใจเข้าบำบัดมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนใหญ่นั้นเป็นผู้เสพรองลงมาเป็นผู้ติดยาเสพติดโดยมีช่วงอายุระหว่าง สิบห้าถึงสิบเก้า ปีเข้าบำบัดมากที่สุด ทั้งนี้จะเห็นได้ว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติดนั้นยังถือว่าไม่ได้ลดลงค่ะแต่ทุกหน่วยงานก็มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อให้การปราบปรามยาเสพติดลดลงและหมดไปจากจังหวัดภูเก็ต จังหวัดภูเก็ตเปิดหลักสูตรการอบรมภาษาอังกฤษแก่บุคลากรภาครัฐเพื่อเตรียมบุคลากรเข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรภาครัฐ โดยนายไมตรีอินทุสุดผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะได้เปิดการอบรมภาษาอังกฤษตามโครงการพัฒนาสมรรถนะบุคลากรภาครัฐในการเตรียมเข้าสู่ประชาคมอาเซียน เอ อี ซี ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีข้าราชการและบุคลากรของภาครัฐจากส่วนราชการต่างๆในจังหวัดภูเก็ตจำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วม นายไมตรีกล่าวว่าจังหวัดภูเก็ตเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นเรื่องการท่องเที่ยว มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเป็นจำนวนมาก จึงต้องมีการวางแผนการพัฒนาบุคลากร เพื่อรองรับตามบริบทของจังหวัด จึงได้ประสานความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตในการจัดหาวิทยากรเพื่อฝึกอบรมภาษาอังกฤษ โดยเน้นทักษะด้านการสื่อสาร เพื่อพัฒนาบุคลากร ให้สามารถใช้ภาษาอังกฤษในการปฏิบัติงานในเบื้องต้น และเป็นการเตรียมความพร้อมของจังหวัดในการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับการฝึกอบรมภาษาอังกฤษค่ะ มีข้าราชการและบุคลากรภาครัฐเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ คน แบ่งเป็น สาม รุ่น ทำการอบรมระหว่างวันที่ สิบสอง มีนาคม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ใช้ระยะเวลาอบรมรุ่นละ สามสิบ ชั่วโมง หลังเวลาราชการทุกวันทำการ ตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที โดยมีนายมิเชลเวจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเป็นวิทยากรผู้ฝึกสอน การดำเนินชีวิตตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนานะคะย่อมที่จะทำให้เรามีสติและเกิดปัญญาสามารถที่จะรับมือหรือแก้ไขปัญหาได้อย่างถูกวิธีค่ะติดตามได้จากรายงานสืบสานความดีด้วยวิถีคุณธรรมชิ้นนี้ค่ะ
ไทยเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของโลกปัจจุบัน การดำเนินชีวิตก็เปลี่ยนไปตามสภาพสิ่งแวดล้อมและกาลเวลา ซึ่งอาจทำให้ละเลยวิถีชีวิตของสังคมไทยในอดีต ที่ส่วนใหญ่จะเข้าวัดทำบุญไหว้พระ ปฏิบัติตนตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา เชื่อในกฎแห่งกรรมที่เกิดขึ้น แต่ก็มีพุทธศาสนิกชนจำนวนไม่น้อย ที่ยังคงให้ความสำคัญกับหลักธรรมของพระพุทธศาสนา โดยเชื่อว่าเมื่อปฏิบัติแล้วจะทำให้ชีวิตมีความสุข ลุงสุนทรแสงอิน หนึ่งในพุทธศาสนิกชนที่ปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนามาตลอด ลุงสุนทรบอกว่าทำแล้วรู้สึกสบายใจ เป็นประโยชน์กับการดำเนินชีวิต และยังนำหลักธรรมมาสอนบุตรหลานให้เป็นคนดีของสังคมได้ด้วย
แล้วก็สอนหลักธรรมในศีลนะฮะในศีลห้าคือหลักธรรมสอนศีลห้าอย่าไป เบียดเบียนอย่าไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอย่าไปลักของเขาอย่าไปชิงลูกชิงเมียเขาอะไรอย่างเงี้ยนะสิ่งให้ดูการการดื่มของน้ำเมาแล้วก็สอนเขา จนลูกผมเรียนตั้งแต่ประถมเดี๋ยวนี้จบมหาลัยจนจนทำงานทำการเสร็จเรียบร้อยก็ยังทำอยู่อยู่ ก็ยังทำอยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังทำปฏิบัติอยู่
ป้าสิริมนัสหอกเพชรบอกว่า เป็นคนทำบุญไหว้พระเป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ และยิ่งหากเป็นวันสำคัญทางศาสนาด้วยแล้ว นอกจากจะทำบุญแล้ว ยังจะนั่งสมาธิ ทำจิตใจให้สงบ แผ่ส่วนกุศล เพราะทำให้เกิดความเอิบอิ่มใจ สุขใจ
มันเกิดความสุขอะที่เราได้ทำ <laughs> พอพูดแล้วมันก็ดีใจ <laughs> และทีนี้ ทุกปีทุกปีมันมีความสุขที่เราได้มา แล้ววันเข้าพรรษาหรืออะไรก็แล้วแต่เราก็จะปฏิบัติ เออปฏิบัติทุกครั้ง แล้ว แล้วเราก็เอามาใช้ประจำวันได้ด้วย
ลุงสุนทรกับป้าสิริมนัสน่าจะเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นใหม่ที่ห่างไกลหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาได้หันมาใส่ใจในพุทธศาสนามากขึ้น เพราะการทำบุญอยู่ในศีลในธรรมน่าจะทำให้ใจสงบเมื่อมีทุกข์หรือมีปัญหาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว ปัญหาในหน้าที่การทำงาน การปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิหรือการถือศีลห้าซึ่งเป็นศีลขั้นพื้นฐานในการดำเนินชีวิต จะทำให้มีสติ เกิดปัญญา สามารถแก้ปัญหาต่างๆ ในแนวทางที่ถูกต้องได้
มีการจัดโครงการพัฒนาทักษะอาชีพฝีมือแรงงานนะคะรวมไปถึงโปรโมชั่นดีๆจากสายการบินไทยสมายพร้อมกับข่าวอื่นที่น่าสนใจพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ
เชิดชูเกียรติสองวีรสตรีเมืองภูเก็ตในงานวัฒนธรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ณวัดท่าเรือย้อนรอยทัวร์แหล่งประวัติศาสตร์ถลางชมการแข่งขันกีฬาบนเส้นทางประวัติศาสตร์พิธีบวงสรวงบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางณวัดม่วงโกมารพัฒน์และพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ชมการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์พร้อมเที่ยวชมลานศิลปะวัฒนธรรมและการจำหน่ายสินค้าโอท็อปณอนุสรณ์สถานถลางชนะศึกจังหวัดภูเก็ต
Mabuhay! Let me take you to a breathtaking trip to my country, the Philippines. I was raised in a country filled with natural resources, surrounded by aquatic life and greeted by people who always wear a smile. There are many reasons to love and enjoy the Philippines. I would like the people of ASEAN to explore our hearted country, the Philippines, the pearl of the Orient Seas.
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อนะคะ สายการบินไทยสมายค่ะกำหนดให้ภูเก็ตเป็นฮับเปิดเส้นทางการบินเชื่อมภูเก็ตกับต่างประเทศอีกสามเมืองนะคะ ทั้งกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย มุมไบและนิวเดนิวเดลีประเทศอินเดียค่ะ เริ่มวันที่หนึ่งเมษายนนี้ในราคาพิเศษ นายประเสริฐตันหัน ผู้จัดการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะสำนักงานขายจังหวัดภูเก็ตได้แถลงข่าวการเปิดเส้นทางบินเชื่อมภูเก็ตกับประเทศมาเลเซียและอินเดีย ซึ่งในปัจจุบันการแข่งขันธุรกิจการบินมีความรุนแรงมากขึ้น โดยเฉพาะสายการบินต้นทุนต่ำ ทางบริษัทการบินไทยจึงได้ตั้งสายการบินไทยสมายขึ้น เพื่อแข่งขันในตลาดระดับกลาง และได้ให้ความสำคัญกับจังหวัดภูเก็ต ในการที่จะเป็นฮับในการเชื่อมโยงเส้นทางบินในประเทศและต่างประเทศโดยทางไทยสมายนะคะจะเปิดเส้นทางบินใหม่เชื่อมภูเก็ตกับประเทศมาเลเซียและประเทศอินเดีย ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้เป็นต้นไป สาม เส้นทางค่ะ ได้แก่เส้นทางบินภูเก็ตกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย ภูเก็ตนิวเดลีและภูเก็ตมุมไบประเทศอินเดีย ด้วยเครื่องบินแบบ แอร์บัส สามสองศูนย์ สองร้อย ในขนาด หนึ่งร้อยหกสิบหก ที่นั่ง โดยตารางบินเส้นทางภูเก็ตกัวลาลัมเปอร์ภูเก็ตเริ่มเปิดให้บริการในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัปดาห์ละ สี่ เที่ยวบิน เส้นทางภูเก็ตนิวเดลีภูเก็ตเปิดให้บริการวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัปดาห์ละ สอง เที่ยวบิน และเส้นทางบินภูเก็ตมุมไบภูเก็ตจะให้บริการในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สัปดาห์ละ สอง เที่ยวบินนายประเสริฐกล่าวด้วยว่าช่วงการเปิดเส้นทางบินใหม่ในเส้นทางภูเก็ตกัวลาลัมเปอร์จะได้จัดโปรโมชั่นตั๋วราคาพิเศษในชั้นประหยัดไปกลับเพียง สี่พัน บาทสำหรับ สิบ ที่นั่งต่อเที่ยวบินตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก อย่างไรก็ดีค่ะทางไทยสมายมีแผนที่จะทำการบินภูเก็ตเชื่อมกับรัสเซียและจีนด้วยแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการศึกษาว่าจะเป็นเที่ยวบินประจำหรือเที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำและจะบินไปเมืองใดบ้างซึ่งคงจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้ท่านที่สนใจนะคะติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสำรองที่นั่งได้ที่สำนักงานขายการบินไทยภูเก็ตโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด หก สาม หก ศูนย์ สี่ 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 ได้ทุกวันค่ะ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ตำรวจปคมจับกุมร้านขายยาและอุปกรณ์ทางการแพทย์โดยไม่มีใบอนุญาต นายพสิทธิ์ ศักดานรงค์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดภูเก็ตร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการค้ามนุษย์หรือคปม.เข้าตรวจสอบร้านขายยาและอุปกรณ์การแพทย์ที่บริเวณถนนดีบุกตัดใหม่ติดกับซอยรมณีอำเภอเมืองภูเก็ต นายพสิทธิ์กล่าวภายหลังเข้าตรวจสอบร้านขายยาดังกล่าวว่าการเข้าตรวจสอบในครั้งนี้สืบเนื่องจากประชาชนได้มีหนังสือร้องเรียนไปยังกระทรวงสาธารณสุขว่ามีการลักลอบขายอุปกรณ์ทางการแพทย์อุปกรณ์การทำแท้งและขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาตจึงได้ทำการส่งสายเข้ามาล่อซื้อพบว่ามีการกระทำความผิดจริงจึงได้แจ้งข้อหาเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามทางกระทรวงสาธารณสุขได้สั่งการให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเข้มงวดในเรื่องการจำหน่ายอุปกรณ์ทางการแพทย์และขายยาโดยไม่ได้รับอนุญาตทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สำหรับในจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้สาธารณสุขจังหวัดเข้มงวดในทุกๆร้านเพื่อไม่ให้มีการกระทำผิดกฎหมายและถ้ามีการตรวจพบก็จะดำเนินการตามกฎหมายอย่างจริงจังต่อไป กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะได้ร่วมกันระดมสมองกลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามันค่ะจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่แผนงาน ไอ เอ็ม ที จี ที ที่จังหวัดภูเก็ตสร้างโอกาสในเชิงเศรษฐกิจและทางธุรกิจในอนุภูมิภาคของทั้งสามประเทศ ผู้แทนจากจังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และระนอง และตรังนะคะ รวมทั้งสภาธุรกิจภาคใต้ ภาคธุรกิจการท่องเที่ยวและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ร่วมประชุมระดมสมอง เพื่อจัดทำยุทธศาสตร์การพัฒนาพื้นที่ แผนงาน ไอ เอ็ม ที จี ที และการขับเคลื่อนโครงการตาม ไอ เอ็ม ที จี ที Implementation ขออภัยค่ะ Implementation Blueprint สองพันสิบสอง สองพันสิบหก ครั้งที่หนึ่งนะคะ กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ตามกรอบแผนงานการพัฒนาเขตเศรษฐกิจ สาม ฝ่าย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ไทย ที่โรงแรมภูเก็ตเมอร์ลิน อำเภอเมืองภูเก็ต นายไพโรจน์โพธิวงศ์ที่ปรึกษาด้านความร่วมมือระหว่างประเทศสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.เน้นย้ำถึงความสำคัญของอนุภูมิภาค ไอ เอ็ม ที จี ที ต่อการปรับตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ว่าโดยเฉพาะด้านการเสริมสร้างความเชื่อมโยงระหว่างกัน ภายใต้การจัดทำยุทธศาสตร์ประเทศไทย เพื่อกำหนดกรอบแนวความคิดและทิศทาง สร้างฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงและยั่งยืน ทั้งในภาคอุตสาหกรรม ภาคการเกษตร และภาคบริการ จึงได้กำหนดยุทธศาสตร์ประเทศสี่ด้าน ประกอบด้วยการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ เพื่อให้หลุดพ้นจากประเทศรายได้ปานกลางการลดความเหลื่อมล้ำ การเติบโตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และการสร้างความสมดุล การปรับบริหารการจัดการภายในของรัฐ ด้านนายธีรยุทธ์เอี่ยมตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดตรังกล่าวว่า การนำเสนอแผนงานกลุ่มจังหวัดอันดามัน ควรมีความสอดคล้องกับกลุ่มอ่าวไทยและชายแดนใต้ ให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน นำไปสู่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจสามฝ่าย เชื่อมโยงสู่การเป็นประชาคมอาเซียนในอนาคต ขณะเดียวกันสำนักงานคณะกรรมการการพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ต้องให้ความสำคัญจัดสรรงบประมาณ จัดทำแผนยุทธศาสตร์ ไอ เอ็ม ที จี ที เหมือนการจัดทำยุทธศาสตร์ประเทศ
จะเป็นกรอบในการครั้งนึกไม่ออกสภาพัฒน์ยิ่งพยายามจะนึกก็หลายๆครั้งก็นึกไม่ออกว่ามันอยู่ตรงไหนเราต้องมาถามว่าจังหวัดทำอะไรบ้างนะครับกลับไปที่คอริดอร์แนวเขตเศรษฐกิจนะครับ ตรงนี้เป็นฝ่ายเลขานุการของ ไอ ที ที ขึ้นมาเป็น ทางการ มันจะเป็นคล้ายๆเป็นมีสถานะเป็นองค์กรระหว่างประเทศที่เรียกว่า องค์กรฝ่ายเลขา
น่าจะเป็นประโยชน์ เพราะเราจะได้พูดถึงข้อมูลโครงการต่างๆ และความเป็นจริงต่างๆเนี่ยเพื่อยกแผนงานของ ไอ เอ็ม ที ที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยตอนใต้เนี่ยให้เกิดความเป็นจริงเป็นจัง
ทั้งนี้ผลสรุปจากการประชุมจะนำไปสู่การสรุปรวบรวม เข้าสู่ยุทธศาสตร์กลุ่มจังหวัดภาคใต้ฝั่งอันดามัน ภาคขออภัยค่ะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยและภาคใต้ชายแดน เพื่อที่จะนำเสนอต่อนายนิวัฒน์ธำรง บุญทรงไพศาลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้ที่จังหวัดสงขลา และนำเสนอต่อนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมตามโครงการ Implementation Blueprint สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบหก ที่ประเทศบรูไนในเดือนเมษายนนี้ต่อไป ช้างถือได้ว่าเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองและคู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลนะคะ และเนื่องในวันช้างไทยวันที่ สิบสาม มีนาคมนี้ค่ะ ช้างมีความสำคัญอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
ในสมัยโบราณ ถือว่าช้างเป็นปัจจัยในการสู้รบที่สำคัญ เป็นที่ครั่นคร้ามของศัตรู รวมทั้งเป็นช้างทรงของพระมหากษัตริย์ ผู้มากด้วยบุญบารมีและมีฝีมือการสู้รบที่เข้มแข็ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งช้างเผือก พระมหากษัตริย์องค์ใดที่มีช้างเผือกคู่บารมีจำนวนมาก ถือว่าพระมหากษัตริย์องค์นั้นๆ มีพระบารมีที่แผ่ไพศาล อดีตต่อมาเมื่อว่างเว้นจากการศึกสงคราม ไม่มีการใช้ช้างเป็นพาหนะในการสู้รบแล้ว ช้างจึงถูกนำมาใช้งานชักลากไม้แทน เมื่อครั้งมีการให้สัมปทานไม้แก่บริษัทต่างๆ ช่วงนั้นยังเป็นช่วงที่ขาดแคลนพาหนะที่มีสมรรถนะในการขนและลำเลียงท่อนซุงออกจากผืนป่าไปสู่โรงเลื่อยแปรรูป บริษัทเหล่านั้นจึงใช้ช้างในการลำเลียงท่อนซุงและไม้ต่างๆออกจากป่าเพื่อส่งต่อไปยังโรงเลื่อย ช้างจึงมีบทบาทสำคัญเป็นอย่างมาก ด้วยเหตุผลความจำเป็นที่จะต้องใช้ช้างในการทำงานชักลากไม้ในผืนป่า จึงทำให้มีการลักลอบจับช้างป่ามาฝึกเพื่อทำงาน ใช้งานชักลากไม้ออกจากป่าเป็นจำนวนมาก เพราะในสมัยนั้นผืนป่าของประเทศไทยยังมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้นานาชนิด ทั้งไม้เนื้อแข็งและไม้เนื้ออ่อน การให้สัมปทานตัดไม้และชักลากไม้จึงทำได้ง่ายดาย ในภายหลังเมื่อมีการยกเลิกการให้สัมปทานป่าไม้อย่างเด็ดขาด ทำให้ช้างตกงาน ส่งผลให้ควานช้างหรือเจ้าของช้าง ต้องนำช้างออกมาหากินอยู่ในเมืองใหญ่ และก่อปัญหาอันตรายมากมายแก่ช้างตามมา จะเห็นได้ว่าในสังคมไทยตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบัน เราใช้ช้างเป็นเสมือนหนึ่งขุนศึกคู่บ้านคู่เมือง ปกป้องบ้านเมืองให้รอดพ้นจากการรุกรานของข้าศึกมาหลายยุคหลายสมัย จนช้างได้เป็นสัญลักษณ์ของประเทศ มีรูปของช้างติดอยู่ในธงชาติไทย นับเป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า ช้างไทยมีความสำคัญเพียงใด วันเวลาผ่านไปเนิ่นนานแล้ว แต่ช้างไทยก็ยังคงเป็นเครื่องมือทำมาหากินของคนบางคนจนร่ำรวย แต่ช้างก็ถูกลดค่ามาเป็นเพียง เครื่องมือทำมาหากินของคนเพียงกลุ่มหนึ่งเท่านั้น คณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบให้วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปี เป็นวันช้างไทย เพื่อให้คนไทยหันมาสนใจช้าง รักช้าง หวงแหนช้าง รวมทั้งให้ความสำคัญในการให้ความช่วยเหลืออนุรักษ์ช้างมากยิ่งขึ้น โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดภูเก็ต รายงาน
แก๊งลักทรัพย์ชาวเอเชียออกตระเวนลักทรัพย์ห้องพักตามโรงแรมหรูนะคะริมหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตสร้างความเดือดร้อนแก่นักท่องเที่ยวตำรวจกระทู้กำลังเร่งไล่ล่าตัว พันตำรวจโทสมศักดิ์ทองเกลื้องสารวัตรสืบสวนสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกระทู้จังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยพนักงานสอบสวนและเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาหลักฐานร่องรอยและลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายข้ามชาติชาวเอเชียที่ใช้กุญแจผีเข้าลักทรัพย์ภายในห้องพักของนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศในโรงแรมหรูชื่อดังแห่งหนึ่งในพื้นที่หาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตหลังจากนายนิโคลัส อีกออายุ ยี่สิบเก้า ปีนักท่องเที่ยวชาวรัสเซียได้เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทู้ว่าถูกคนร้ายเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินไปหลายรายการที่เก็บไว้ภายในตู้เซฟในห้องพักดังกล่าวขณะที่ออกไปพักผ่อนที่ริมชายหาดป่าตอง จากการตรวจสอบค่ะไม่พบร่องรอยการงัดแงะที่บริเวณประตูห้องหรือกระจกสไลด์บริเวณระเบียงแต่อย่างใดภายในห้องไม่พบการรื้อค้นทรัพย์สินแต่เมื่อเปิดเซฟที่ติดตั้งอยู่ปลายเตียงนอนปรากฏว่าทรัพย์สินที่นักท่องเที่ยวเก็บไว้เช่น ไอแพด เงินสดหนังสือเดินทางบัตรเครดิตมูลค่ารวมกว่า หนึ่งแสน บาทได้หายไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับตู้เซฟ จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงแรมนะคะพบว่าก่อนเกิดเหตุได้มีชาวชาวต่างชาติลักษณะคล้ายเป็นชาวเอเชียผิวขาวหน้าตาดีอายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีสูงราว หนึ่งร้อยแปดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีเทานุ่งกางเกงขาสั้นสีเทาใส่แว่นตากันแดดปิดบังสายตาเดินเข้ามายังโรงแรมและเดินสวนทางกับนายนิโคลัสขณะที่เดินออกจากห้องพักเพื่อไปเล่นน้ำทะเลด้านหน้าโรงแรมคนร้ายใช้ไขกุญแจห้องพักและหายเข้าไปภายในห้องต่อมาก็ได้เดินกลับออกมาจากห้องพักพร้อมกับลากกระเป๋าที่ภายในบรรจุเซฟขนาดกลางของโรงแรมขึ้นรถแท็กซี่หนีหายไปโดยคนร้ายใช้เวลาปฏิบัติการไม่ถึงสิบนาทีอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระทู้กำลังไล่แกะรอยคนร้ายจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆและคาดว่าคนร้ายนั้นจะยังคงอยู่ในพื้นที่ซึ่งจะรีบเร่งติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเร่งด่วนต่อไป พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศกันค่ะ
เชิดชูเกียรติสองวีรสตรีเมืองภูเก็ตในงานวัฒนธรรมท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ร่วมพิธีอุปสมบทหมู่ณวัดท่าเรือย้อนรอยทัวร์แหล่งประวัติศาสตร์ถลางชมการแข่งขันกีฬาบนเส้นทางประวัติศาสตร์พิธีบวงสรวงบรรพชนผู้กล้าเมืองถลางณวัดม่วงโกมารภัจและพิธีวางพวงมาลาณอนุสาวรีย์ท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร ชมการแสดงแสงสีเสียงละครอิงประวัติศาสตร์ พร้อมเที่ยวชมลานศิลปะวัฒนธรรม และการจำหน่ายสินค้าโอท็อป ณ อนุสรณ์สถานถลางชนะศึก จังหวัดภูเก็ต
ค่ะช่วงนี้มาติดตามพยากรณ์อากาศนะคะจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตกกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาวันนี้นะคะลมตะวันออกพัดปกคลุมภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามันและพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้จนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆบางส่วนกับมีอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะส่วนมากจะเป็นในตอนเย็นและค่ำลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะสำหรับที่จังหวัดภูเก็ตเองค่ะก็จะมีเมฆเป็นบางส่วนอากาศร้อนและมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลก็มีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรนะคะ ที่เกาะตะเภาน้อยค่ะวันพรุ่งนี้น้ำขึ้นเต็มที่ สิบสองนาฬิกาสองนาทีน้ำลงเต็มที่ ห้านาฬิกาห้าสิบสี่นาทีค่ะ ดวงอาทิตย์ขึ้นวันพรุ่งนี้ที่แหลมพรหมเทพนะคะเวลา หกนาฬิกาสามสิบสี่นาทีดวงอาทิตย์ตก หกนาฬิกาสามสิบแปดนาทีค่ะ อุณหภูมิสูงสุดวันพรุ่งนี้อยู่ที่ สามสิบห้า องศาเซลเซียสและต่ำสุดที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมการออกอากาศย้อนหลังได้ค่ะที่ Facebook สทท.ภูเก็ตหรือว่าทาง YouTube นะคะโดยพิมพ์คำว่าข่าวอันดามันวันนี้ดิฉันกนกปัท หงสกุลธนาโชติและทีมงานสทท.ภูเก็ตทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ